ก็วันนี้ก็จะมาต่อกันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราอัดกันไป 2 เล่มนะครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้น่าจะได้สักกี่เล่มกันเชียวนะครับ มันเหลืออีกตั้งเยอะเลยอ่ะนะครับผมเพื่อนผมให้มานะครับ เล่มนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับเขาให้มาปีนั้นผมก็ไม่รู้จะให้อะไรเขาผมก็เลยไม่ได้ให้นะครับ แต่หลังจากนั้นผมก็พาเขาไปกิน พิซซ่านะผมแบบไปหลายคนเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้จ่ายนะ <laughs> อะไรวะ นี่คือหน้าแรกครับ ผมวาด กิลกาเมสหน้าเบี้ยวๆไว้ตัวเบี้ยวๆนะครับ แล้วก็กิลกาเมสอีกแล้วนะครับ ตามนั้น แล้วก็เป็นงานที่วาดไม่เสร็จด้วยนะครับผม ต่อไปก็หน้าที่2นะผม หน้าที่2จะเป็น งานนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ วาดแล้วก็แปลกๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่นะครับ งงตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าวาดอะไรลงไปนะครับ ไปดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปจะเป็น อุ้ย อดัม นะครับ จากมหาศึกคนชนเทพ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ เริ่มวาดแล้วมันแบบว่าสัดส่วนเริ่มโอเคแล้วนะครับ จากเล่มก่อนๆเนี่ยที่แบบว่า มันดู ไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะครับ เล่มนี้ก็ เริ่มที่จะโอเคขึ้นมาแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่ามันก็ยังมีความ เบี้ยวๆมั่วๆอยู่นิดนึงนะครับผม อันนี้ครับวาดแบบ เล่นๆนะครับ วาดไม่เสร็จ วาดกากๆนะครับผม กิลกาเมสอีกแล้วนะครับผม แล้วก็มีกันนะนะครับ นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับ ผมวาด น่าจะตัวละคร original ของผมนี่เองนี่แหละนะครับผมนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมออกแบบนะครับ เป็น ตัวละครที่จะเอามาใช้ในมังงะเรื่องหนึ่งของผมนะครับผม นางเป็นหุ่นยนต์นะครับผม แล้วก็ ประวัติชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะ น่าปวดหัวนะครับผมคือไม่ได้น่าเศร้าแล้วก็ไม่ได้น่าสงสารสักเท่าไหร่ แต่ค่อนข้างน่าปวดหัวนะครับผมประมาณนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงที่ผมกำลังศึกษาวาดสรีระของผู้หญิงนะครับ ว่า มันวาดยังไงว่านะครับ ให้มันออกมาแบบว่าดูดีนะครับผมอันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ วาดเรื่อยเปื่อยนะครับ มีแบบว่าบางหน้าก็เว้นว่างๆหน้านี้เป็นคาเมนไรเดอร์นะครับผม เป็นชินคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็ วาดแบบมั่วๆเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกว่าดูแบบหรือเปล่าวะ น่าจะดูนะ โอเค ต่อมา อันนี้น่าจะเป็นงานที่ผมวาดผู้หญิง แล้วก็ ออกมาสวยนะครับ ครั้งแรกๆเลยนะครับ แบบว่ามันก็ไม่ได้สวยเวอร์ แต่แบบว่า เป็นงานที่ออกมาดูดีนะครับผม นี่ก็วาดไม่เสร็จครับ จะวาด ตัวละครอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ก็ ยกเลิกไปก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวละครในนิยายเรื่องสั้นของผมนะครับ ซึ่งก็ขี้เกียจเขียนนะ เพราะว่ามันไม่มีไฟจะเขียน ก็เลยตัดจบด้วยการ บอกว่า บอกว่ามีเอเลี่ยนมาระเบิดทิ้งนะครับ แล้วก็จบเลยนะครับ นี่ก็มีวาดอะไรมั่วๆซั่วๆนิดหน่อยนะครับ นู่นนี่นั่น นี่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนิดหน่อยนะผมสำหรับใครที่ตามดูมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ 2-3 ปีที่แล้ว ภาพนี้เป็นภาพที่ผมไลฟ์แล้วก็วาดรูปนะครับผมโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยดูกันหรอกนะครับ ก็จะเป็นภาพเมืองนะครับผมที่ผมพยายามจะฝึกวาดเมืองอยู่นะครับ ตอนนั้น ก็ได้ออกมาเป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็นภาพที่ผมไลฟ์ให้คุณผู้ชมดูเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคาเนกินะครับผม มีไลฟ์อยู่ในช่องนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมวาดแล้วก็ไลฟ์ลงช่องนะครับ ก็เป็นอาจารย์โกโจนะครับ เป็นครั้งแรกที่วาดเลยนะครับตอนนั้นนะ สมัยนั้นแบบชื่อยังเป็นฟาริสอยู่เลยนะครับ ยังไม่ใช่ Faerist เหมือนทุกวันนี้นะครับ นี่อะไรวะ อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะพยายามฝึกวาดอะไรสักอย่างอยู่ ต่อไปเป็นมาคิมะที่วาดผิดพลาดนะครับผม ก็เป็นวิดีโอที่ไลฟ์ลงช่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวาดมั่วไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้ดูแบบด้วยตอนนั้นอะคือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วาดไป จากความทรงจำที่มีในหัวนะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้กล่องสี่เหลี่ยม นี่เซอร์ไนท์ที่ หน้าตาเหมือนคนเป็นบ้าเลย นี่ก็จะเป็นภาพประกอบนิยายที่ผมเคย เขียนเอาไว้นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ตัดจบไปเหมือนกันนะครับ เขียนไม่ได้2ตอน เพราะว่าขี้เกียจแล้วนะครับ ก็เลยตัดจบทิ้งไปนะครับ อ๋อ อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันอะไรนะครับ น่าจะเป็นวาดมั่วๆ ขีดเส้นมั่วๆนะครับ นี่ก็วาดมั่วๆตามเคยนะครับ นี่คือไอตัวละคร ตัวนี้นะครับ วันนี้ทำไมผมพูดเยอะจังเลย หน้านี้ก็จะเป็น ภาพแบบตัดเส้นนะครับ สีลงสีดำๆนะครับ เป็นภาพกิลกาเมสอีกแล้วนะครับ ก็ผมก็วาดแต่ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าดูมาตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย2สมุดที่แล้วก็วาดอยู่แต่ไอตัวเนี้ยนะครับผมไม่เลิกสักทีนะครับ ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้วาดแล้วนะครับ <laughs> นี่มีเลนโกคุนะครับ เลนโกคุ ตัวอะไรวะ มาจากเรื่องไหนวะ จำไม่ได้แล้ว เลนโกคุนะผม เปลวไฟบาน ขึ้นจักรวาล เสือฟลามิง ไม่รู้ว่าไฟไหม้ หลายไอตัด นะครับผม นี่ก็กิลกาเมสอีกแล้วนะครับ เป็นแบบว่า ภาพสไตล์สเก็ตแบบกากๆนะครับผม นี่วาดกากๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ โอ้นี่ก็วาดไม่เสร็จนะครับอ๋อนี่ก็ภาพประกอบนิยายเหมือนกันครับไอเรื่องเดียวกันกับอันเมื่อกี้ที่ผมพูดอะที่ผมบอกว่ายกเลิกไปนะครับผม นี่ก็จะเห็นได้ว่า ผมเขียนคำว่าราเมงนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเขียนผิดมันต้องมีตัวอักษรอีกตัวหนึ่งเป็นตัวขีดนะผมเพื่อบอกว่าราเมงคำนี้มันจะเป็นเสียงยาวนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีขีดตัวนั้นอ่ะมันจะอ่านว่าระเมนนะครับผม <laughs> มันไม่ใช่ราเมงมันจะเป็นระเมงนะครับนี่ก็เป็น โอ้อีกหนึ่งงานที่ผมภูมิใจมากในตอนนั้นที่ตัวเองวาดออกมานะครับผมตอนนั้นที่วาดเนี่ยรู้สึกว่ามันช่างเท่ซะเหลือเกินนะครับผม แต่พอมาดูตอนนี้ก็ยังเท่อยู่นะครับผมถึงสัดส่วนบางอย่างมันจะดูแบบว่า ไม่ค่อยตรงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลายเส้นผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็พัฒนาไปเยอะเลยนะครับไอตัวละครตัวนี้เองก็ มีการ เปลี่ยนดีไซน์นิดๆหน่อยๆนะครับผมเพิ่มความล่ำให้มันมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย หลังมันแบบว่าแทบไม่มีเลยนะผมเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องแบบ ล่างมาถึงตรงนี้เลยนะส่วนหลังอ่ะแล้วก็โค้งมาลงมาตรงนี้ แต่แบบว่าไม่มีเลยนะผมเป็นแบบว่า ล่างบางมากนะครับ นี่ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะเป็นตอนที่ผมฝึกวาดสรีระผู้หญิงที่มัน จะมีความยากขึ้นมาหน่อยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าโพสธรรมดานะครับก็จะมีแบบว่า ยกแขนข้างนึงเอาแขนลงมีมือที่บิดลงมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่เติมความมาชูเมี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับเขินเป็นบ้าเลย นี่ก็ คุณแม่ไลโคนะครับผม ก็ วาดให้มัน นั่นแหละครับมุมยากๆลองดูนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นมุมยกแขนจากใต้ข้างล่างนะครับ ถ่ายแบบว่ามุม ant eye view ใช่ป่าววะช่างมันเถอะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับวาดอยู่ผมจำได้ว่าตอนวาดภาพนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ในห้องนะครับห้องเรียนแล้วก็ ว่างนะครับแล้วก็เลย แบบว่าเปิด อะไรสักอย่างดูแล้วก็รู้สึกว่าอยากวาดอะไรเกรียนๆฮาๆก็เลยวาดไอ้ตัวนี้ออกมานะผมก็แบบว่า เกเรภาพต่อไปนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ นานๆทีผมจะระบายสีไม้นะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรกระจอกนะครับลองวาดฉากในเมืองดูนะครับ วาดแบบ ง่ายๆทั่วไปทั่วไปนะครับ เป็นมุมแบบว่า 2D นะครับ มีความ เสริมๆกันบ้างนะครับฝึกสานเส้นอยู่ช่วงนั้น นี่เป็นตัวละครที่ ผมโพสต์ลงไปในเฟซว่า คิดอะไรไม่ออก แต่อยากวาดรูปวาดอะไรดี แล้วเพื่อนผมก็มาคอมเมนต์ว่า วาดเราวาดเรานะครับผมอยู่ประมาณ 3-4 คนนะครับ แล้วก็มีคนนึงบอกว่าให้วาดงูเขียวหางไหม้นะผมก็วาดให้เขาไปนะครับ ตัวนี้งูเขียวหางไหม้ อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมนะครับ คนนี้เป็น หัวหน้าห้องนะครับผมตอนที่ เขาเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะครับ นี่ และตอนนี้ผมส่งรูปไปให้เขาเขาบอกว่าเอ้ยสวยกว่าตัวจริงเยอะเลย นะครับ ก็ขำๆกันไปนะครับ ก็คนนี้ก็เพื่อนผมเหมือนกันนะครับผมเป็นเพื่อนที่ ก่อนที่ผมจะเข้าไปโรงเรียนนั้นน่ะเขาเคยเรียนอยู่นะผมแต่เขาออกมานะครับผมแล้วก็ไม่รู้ไปรู้จักกันได้ยังไงอยู่ๆก็คุยกันเฉยเลยนะครับผมส่วนคนนี้เพื่อนผมอีกคนนึงนะครับผม มันชื่อแก๊งนะครับ ก็ ผมก็วาดออกมานะครับผมอิงจากสไตล์การแต่งตัวของเขานะครับที่แบบว่าจะดูเท่ๆหน่อยนะครับนี่กิลกาเมสไม่รู้ว่าภาพนี้ผมได้ไลค์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ แต่แบบว่าภาพมันดูเหมือนกับว่าผมไลค์นะ ไม่ค่อยมีความคลิ้นให้ดูสักเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ก็ วาดไม่เสร็จนะครับ นี่ก็วาดไม่เสร็จนะครับนี่ก็เป็นตัวละครในมังงะตัวหนึ่งของผมนะครับ ชื่อเฟอร์รันฮาชิมะนะครับผม ก็ประมาณนี้มีข้อมูล ไอ้มังงะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมังงะเรื่องแรกที่ผม เริ่มวาดแบบจริงจังเลยนะ แบบวาดในกระดาษอะกระดาษ A4 แบบโง่ๆเลยอะ ทุกวันนี้ผมก็ยังเก็บอยู่แบบวาดได้แค่ตอนที่1เพราะว่า ผมหมดไฟแล้วนะครับผมจริงๆแล้วร่างไปถึงตอนที่2แล้วนะ ไอกระดาษตัดเส้นอะไรพวกเนี้ย เอ้ยไม่ดิผมร่างแบบ ร่างภาพใน A4 อะไปถึงตอนที่2อะตอนที่2จบแล้วอะแต่แบบว่าไม่ได้ตัดเส้นอะเพราะว่าจะย้อนกลับมาทำใหม่จะย้อนกลับมาแก้เนื้อเรื่องใหม่เพราะว่าเนื้อเรื่องของตอนที่1อะมันโคตรมั่วเลยนะผมมันเล่าแบบเล่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งกระดาษก็ยังเก็บอยู่นะผมเดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะหาโอกาส ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะครับอันนี้ต่อไปก็จะเป็นงานที่ ผมช่วงนั้นเนี่ยจะเริ่มเปิดโลกแล้วจะเริ่มเปิด โลกแนวพวกความรู้พวกไซไฟเริ่มไปหานิยายเลิฟคราฟอ่านนะครับผม ก็จะเป็นช่วงนั้นนะครับผมก็จะเริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรอะความชื่นชอบด้านศิลปะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับพวกวรรณกรรมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีไปศึกษาพวกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์พวกดาราศาสตร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่วาดไม่เสร็จ อันนี้ก็เหมือนกันนะพยายามจะวาดสวยๆแต่ก็ไม่สวยนะครับดินสอมันทู่นะครับ อันนี้ นี่ก็เป็นหนึ่งงานที่ผมพอใจแล้วก็ภูมิใจอย่างมากนะครับ เป็นงานวาดฉากให้เหมือนกับฉากในมังงะ ซึ่งแค่ประมาณหน้าหนึ่งนะครับผม ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เห็นปะอ่านต้องแบบว่า อันนี้น่าจะเป็นอ่านแบบคนฝรั่งนะครับผม เป็นแบบว่า1 2 3นะ อ่านจากทางซ้ายไปนะครับ โอเค ก็จะเป็นงานประมาณนี้นะครับ ชอบนะ ตอนนั้นแบบว่าทำเสร็จแล้ว โอ้ เจ๋งจังเลย เรานี่มันเก่งจริงๆเลยอ่ะ เนี่ย สไตล์การวาดผมแบบปลิวไปทางเนี้ย ผมชอบมากเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นจริงๆแล้วตัวละครเนี้ยมันผมยาวนะผม มันถ้าเกิดเวลาวาดจริงๆอ่ะ ผมปลิวไปทางเนี้ย มันจะแบบยาวมากกว่านี้นะครับผม แต่ก็โอเคละ อันนี้ก็จะมี close up หน้านิดนึง ก็จะมีแบบ ถ้าดูตรงๆก็จะเห็นได้ว่ามันเบี้ยวนะครับผม อันนี้ OC เพื่อนผมนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ มันชื่อ N หรือชื่อ ไม่ใช่ดิ N มันตัวผู้ชาย ชื่อ B มั้ง ไม่รู้ช่างมันเถอะ นั่นแหละ ผมก็เอาของมันมาวาดนะครับผม แล้วก็ออกมาเป็นตัวละครประมาณนี้ น่ารักมากเลยนะครับ ค่อนข้างแบบว่าเป็นสาวแล้วนะครับ ใส่แว่นด้วย นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมวาดแล้วก็ทำเป็น speed paint หลายคนก็จะ เห็นบ้างนะครับ ตอนนี้มันมีรถขาย อะไรอะ เฉาก๊วย ขาย มังคุด ละเงาะละเมาะอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ มา แว้นแว้นแว้นอยู่หน้าบ้านผมนะครับ พูดไม่หยุดเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงเข้าก็นั่นแหละครับ ตามสภาพ อันนี้รู้สึกจะเป็น ผมร่างตัวละคร อะไรสักอย่างที่น่าจะเอาไปใช้ใน คอนเซปต์เกมที่ผมคิดนะครับ คอนเซปต์มันจะมีประมาณว่า เป็นแบบว่านักสืบคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิง น่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แล้วก็ ต้องเข้าไปใน ถิ่นของมาเฟียนะผม ซึ่งแบบตรงนั้นมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าร้าน เหล้า มีร้านเหล้า มีแบบว่าคาราโอเกะ มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ย่านโคมแดงอะ อะไรประมาณนั้นนะผม แต่เป็นยุคสมัยใหม่นะ แล้วก็ แถวนั้นก็จะเป็นมาเฟียซะส่วนใหญ่ที่คุมนะครับผม และนี่ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครหลักนะ ที่ แบบว่าเป็นมาเฟียสุดหล่อเท่นะผม แล้วก็โคตรเท่เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาช่วยนางเอกนะครับ ทำนู่นทำนี่ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ มังกร มีผู้หญิงดมดอกไม้ ไม่รู้ตอนนั้นพยายามจะวาดอะไร อันนี้เป็นงานโรงเรียนนะครับ เป็นงานวิชา ภาษาไทยหรือวิชาวรรณกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ที่เขาให้แต่งเรื่อง ขึ้นมาเรื่องนึงนะผม ก็แบบจับคู่นะผม ผมเป็นคนวาดนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนเป็นคนแต่งนะผม ซึ่งคนแต่งก็คือหัวหน้าห้องนะครับ คนนี้นะผม ไม่รู้เขาเห็นผมวาดรูปเป็นมั้งเขาก็เลยแบบว่า นายมาอยู่กลุ่มเดียวกับเราซะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีนูราลิเฮียงนะครับ นี่เป็นงาน อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ผมไลฟ์ลงช่องเหมือนกัน มั้งจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ จะเป็นงานที่ใช้สีไม้นะครับ คอนเซปต์ประมาณว่าตัวละครแนว Cosmic Entity นะครับผม ผมก็สร้างตัวละครนี้ขึ้นมา ก็จะมีความแบบว่า เป็นคล้ายๆดวงดาว เป็นอวกาศอะไรพวกนี้นะครับ วิบวับวิบวับ ก็ปัจจุบันตัวละครนี้เนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นสีชมพูซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มีแซมแซมสีฟ้านะครับ โอเค ไม่รู้ผมติด image แบบสีชมพูเป็นหลักมาได้ยังไงนะ แบบ ช่วงนั้นผมก็วาดเป็นสีชมพูล้วนเลยนะครับ นี่ก็ เป็นงานที่ผมลองฝึกวาดอะไรหลายๆอย่างดูนะครับ ลองร่าง อะไรมากมายในหัวนะครับ ให้ออกมาเป็นรูปภาพ นี่ก็เป็น ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ จาก นิยายที่ผม คิดเอาไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เขียนนะ เพราะว่า เรื่องที่ทำอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม แล้วก็ มีมังงะอีกด้วยนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ ออกแบบให้ดูแบบว่าเท่ๆหน่อย ออกแนวสไตล์สาวเท่นะครับผม ก็จะเป็นตัวละครเอกในนิยายนะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์แบบว่าคล้ายๆ Star Wars นะครับผม แต่มันจะแบบว่า อิงวิทยาศาสตร์มากกว่า Star Wars นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่มีเซเบอร์ตัวหนึ่งนะครับ แบบว่ายืนอยู่ มันเป็นภาพปกในเพลงนะครับผม เพลงปิดของ Fate Stay Night ปี 2005 นะครับ นี่น่าจะใกล้หน้าสุดท้ายแล้วนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุ้ย ไอ้พวกมนุษย์ เอ้ย นะครับ ตอนนี้ผมเริ่มหมดไฟแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ นะครับ ก็วาดเอเลี่ยนนะครับ นี่พยายามจะวาดพระเอกของเฟสทุกภาคนะครับ แต่ก็หมดไฟนะครับ ขี้เกียจวาดละ เบื่อ นะครับ ไม่รู้วาดไปทำไม นี่มีกิลกาเมสนะครับ วาดด้วยปากกาแดง เอ้ย ดินสอสีแดง แต่ก็วาดไม่เสร็จตามเคยครับ ขี้เกียจเบื่อละ อ๋อ อันนี้เป็น ภาพร่างของงานประกวด ซึ่งอันนี้เพื่อนผมวาดนะ ผมไม่ได้วาด อันนี้ตัวละครอะไรไม่รู้นะครับ วาดไม่เสร็จอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็วาดไม่ตรงวาดเบี้ยวนะครับ นี้ก็วาดเบี้ยวนะครับ วาดไม่เสร็จเหมือนกันนะครับ อันนี้ อะไรไม่รู้การฝึกร่างกายของนสท.อันนี้เป็นงานวิชา อะไรสักอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เขาให้ทำ flowchart นะผมก็ ทำไปแล้วก็ส่งไปนะครับผม อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ เป็น ตัว กาวๆนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เล่ม อะไรวะ เล่มที่3นะครับ ก็อัดมา 23 นาทีแล้ว โอเค คลิปนี้ น่าจะถ่ายให้ดูแค่เล่มเดียวนะครับ ก็ ไว้ รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเล่มต่อไป สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ ฝาก ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ เพราะว่า นะครับ ก็อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่ามันจะได้ดันคลิปออกไปนะครับ ให้ออกสู่สายตาคนทั้งโลกนะครับ ผมจะได้ มียอดเพิ่มนะครับ มีกำลังใจอะไรประมาณนั้นนะครับ พูดตามที่ยูทูบเบอร์เขาพูดนะครับ โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรละ เดี๋ยวก็รอดูคลิปใหม่เล่มต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จากไปพร้อมกับอุลตร้าแมน 5 ตัวที่ผมมีนะครับ ในตอนนี้นี่มี ทีก้า มีไดนา มีเด็กเกอร์ มีเบซ่า แล้วก็มีเซตนะครับผม จริงๆแล้วมันมีเซตอัลฟาเอทอยู่นะครับ แต่ว่า ล้างแล้วก็นอนอยู่ข้างนอกนะตอนนี้ มันตากให้มันตากลมให้มันแห้งก่อนนะครับ โอเค มันเลอะฝุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไปละ พูดมากจริงๆเลย